สวัสดีครับผมดีมและแร่ที่คุณเห็นอยู่นี้คือแร่สกัดไคร ซึ่งวิธีใช้งานเรานั้นต้องเอาไปเผาซะก่อนเพื่อให้ได้แร่ที่สามารถคราฟเป็นชุดเกราะได้ และนี่คือเกาะที่มีลักษณะคล้ายๆของเกาะวอร์เดน โดยความสามารถของมันนั้นเมื่อเรากดย่อมันนั้นจะ โดยความสามารถของมันนั้นเมื่อเรานั้นกดนั่งมันจะแสดงแร่ที่อยู่ใกล้เราที่สุดออกมา โดยการปล่อยคลื่นเหมือนกับของวอร์เดนออกมาเพื่อสำรวจหาแร่และยังเพิ่มสถานะ night vision ชั่วคราวให้เราด้วย ถ้าคุณชอบปีนเขาแล้วก็เกราะ Ender Dragon ก็ตอบโจทย์คุณมาก ไม่ว่าจะเป็นการกระโดดสูงที่ช่วยคุณนั้นสามารถปีนขึ้นเขาได้ และเมื่อตกจากที่สูงนั้นเรานั้นจะไม่ได้รับ damage ด้วย และยังมีสถานะกันไฟอีกด้วย พร้อมกับอาวุธใหม่ ที่สามารถนำไปต่อ combo กันได้ และนี่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดของชุดเกราะที่ผมนั้นหยิบมารีวิว มอดต่อมานั้นจะเป็นมอดที่เกี่ยวกับปีกอีไลท่า ซึ่งมอดนี้นั้นจะอัปเกรดให้ปีกอีไลท่าจากแต่เดิมที่แข็งแรงอยู่แล้ว ให้ถึก ทน ยิ่งขึ้นกว่าเดิมไปอีก และยังมีแบบเท่ๆอีกด้วย และยังมีแบบที่สามารถบินได้ทันที มอดต่อมานั้นถ้าใครเคยเล่นเกมอาร์ก็น่าจะรู้จักเจ้าตัวนี้ดี เพราะมันคือหุ่นทดสอบ damage นั่นเอง ซึ่งมันนั้นสามารถบอก damage ในการโจมตีได้ ไม่ว่าจะเป็นจากอาวุธดาบ หรือว่า trident และธนูอีกด้วย และยังสามารถบอก damage ของอาวุธจาก mod อื่นได้ด้วย และถึงแม้ต่อให้คุณนั้นจะใช้ ที เอ็น ที ระเบิดน้อง น้องก็ไม่เป็นอะไรเลย นี่สินะ ถึกทนจริงๆ และเรานั้นยังสามารถพาน้องไปด้วยได้ทุกที่ และนี่ก็คือทั้งหมดของมอดที่ผมนั้นหยิบมารีวิวในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามันมีความสั้นเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม พอดีว่าผมนั้นไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับผม อาจจะรีวิวไม่ได้เต็มที่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ